สวัสดีครับ
มาบ่ทันแล้ว
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
มึงเอาปุ๊บทั้งขยะมึงนี่ เอาโซ่ไปได้เลย
มันมีขาถอยเลย
เอาไปไหนนี่
ฮะ
เอาไปใส่
ขายแล้ว
ขาย โอ้ใส่อันใหม่
ฮะ
อันใหม่
ขายเบิดขั้นเลย
โอ้ยอย่าว่าตัว
ขายเบิดขั้นเลยเฮ็ดซีแล้วมันมาเอาเลย
ตัว
บอกว่าเสียอีก เอาบ่ตัว
อย่าว่า
อย่าว่าตัวเว้ย
ว่าแล้วเนาะ
เฮ็ดสีแล้วขายเลยครับ ขนาดพ่นที่สีช่วงล่างนี่นี่
ขายได้40เซยแล้วเนาะ
พ่นนะ
อย่าว่า
ขวดหน่อยนึงนะ40
เอาเลยครับ
เอ้ยเอาเลยครับ
ลมลมลมอบตลม
เฮ้ยลม
ก็วันนี้ก็พามาดูรถ ครับ
เดี๋ยวเขาจะ มีสูตรมาหนีเขาจะยับหลังที่นี้ เดี๋ยวไปกินเบียร์ได้เลย
คือบ่จมขึ้นรถซ้ำ ตะกี้คือยังอยู่ก่อนตัวเดิน
โอ้ ยว่าดิโจมเห็นละเพื่อนว่าเดี๋ยวเอาลอกดีกว่าเพื่อน
เอาลอก
เอาหลอกมาจากไก่เนาะ ว่าดิโจมยักสองคน
โอ้ยแต่มื้อนั้นก่อนตัวเดินกับจมผู้ละข้างนึงไง
เอ้ย
โจมสี่คนเนาะก่อน12เนาะ
เออก่อน12ไงโอ้
ระวังก่อนเนาะเราขยับมาใหม่เนาะ
ได้ครับ
ขายแล้วครับ
พี่ไม่เอาพกลิฟใส่เทรลเลอร์มาด้วยเนาะ
แล้วเบลอเฮ็ดเหรียญเล่นหัวอีกแล้ว ต้องทางนี้ยักบาท
เพิ่นซื้อ25,000ก็เลยขาย
โอ
ว่ากันไปครับพี่น้อง
้ 25,000
ทำบ่ได้ 25,000ก็เลยบ่ขาย
บอกแต่คนใต้หัวเลย
เออ
หัวเกือบรุดมาว่างหันมา
อันนี้บอกแล้วค่าถือตามพีกซื้อ35พุ่น
เออ
งานก็คิว
แล้วเกือบรุดมาว่างหัน
เขางานหนูเขาแหวแห้งด้วย งานไก่ได้ถึงสอกเลย
บังเสด็จเลยดิ
คือว่ามีเวทีมวยอยู่กันแล้ว จม แล้วแววไหม
เอาละ
จะงงไหม
ยังวายอยู่เลย วิทย์เขามีคนขึ้นในที่
นี่แล้วคืนไว้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวถอยหลังไปเลย
ได้
เดี๋ยวเอามานี้
นี่เอาไปสองหางเลยบ่
เมน
เอาไป
35สองขาย
สองครั้ง
ได้ซ่อมรถนะไม่มีเงินซ่อมหรอก
โอ้ แล้วไปซื้อของใหม่เท่าใดบัดนี้
ไป
180,000
โดนเลยเว้ยขา ออกแห้งหน้าแดงเลยออก
เออเอาไปทางไหน อีไปทางไหน
โอ้ออกทางไหน
มันล้มรถมาลูกพี่
ขาหลอกเขา มาทานให้
เฮ็ดทำนี่ก็พอแล้วฟ้าหลอกเขามันหนักปวดห้อง
โอ้อันนั้นล็อกอันนี้เขาเอิ้นล็อก
โจมซีคนเนาะ
อันนี้เอิ้นล็อกอันนั้นล็อก
โอ้
พ่นมาสิ50 50
พอดี
พอดี
แม่นบ่
พอดีกับหีฉัน
<laughs>
มาทางไหนเพื่อน มาไปทางไหน
ท่านเกี่ยวบ่นี่
ฮะ
ท่านเกี่ยวบ่นี่
ไป
ท่านเกี่ยวบ่
โอ้ยเดี๋ยวกันแล้วเหรอใหญ่ตู้นวดขึ้นกันย่างได้เกี่ยวเลย ประกอบมาเลย
ผมไม่เรียก
ประกอบเยี่ยมเวียนบ่ค่อยได้พวกมื้อนี้
โอ้
ทำงานรอบเย็น
มันดีดดิคือจังได
มาเตะอู้นะ
คนลวงเนาะสละ
มาแต่บ้านกวนนี่ล่ะมากับซุ่มอาจารย์ใหญ่เขานี่
รถดินด่วน
มาเป็นไปไทยอันอีเหลืองนอนทง
เออ เดี๋ยวใส่เหลืองนอนตรงมา วันนี้เขาเบิ่งอีเขียวเหนียวหนีอยู่ล่ะ
อีกเกี่ยวแนวนี้
เอาได้ยินข่าววังสันได้ล่ะ
เชื่อนิ้วนี่นิ้วนี่
เออ
เดี๋ยวเหนียวซับครับสำคัญไปเก็บเงินกับเจ้าของหน้าไปได้นะเหนียวซับ
เออทางในมีเสียงดังไร
ตัวหู
โซกันบ้านเจ้าของแต่เดี๋ยวนี้
เออ
หอย ตอนเราหอยขั้นไปแล้ว
ว่าเราไปยัง
ฮะ
ขั้นไง
เอียง
ขั้นเพชรเจริญ
ไปยัง
เอาลักหอยไปเลย
เอา
อ๋อสิไปใส่อันเดี๋ยวไปใส่ขนมกันเก่าสิเบียร์
เนี่ย
มึงเราเอาไปว่าหันเอง
เอาข้าวนี้ใส่ยังมานี่
ไป
อันนี้จะใส่โบไหมเขาจะเอาโบมันโบหรือมั้งมาใส่
ว่าที่ใส่ของ
อ๋อว่าสิเอาไอ้เอียงก็
คิตตี้นะอันเก่าคิตตี้ใส่เลย
อ๋อ
จังหอนดี
วัน
ลูกน้องคอยเบิกเงินไป600หายแล้ววะ
ผู้ใดผู้ใด
โอ้บอกมากมาแล้วนะ
ได้มา
อันนี้
ผู้ใด
เฮ้ยกูได้มาไปวะ
ฮะ
ไปเอาแถวนึงมาหัน
โต้
แถวหนึ่ง
ฮะ รับอ่ะ
กูได้มา
เออ
เอา ขายแล้วครับ ขายสุอยาง
รูดเหรอไม่อยู่แล้วพี่
จักหน่อยก็จะขายอันนี้ล่ะซื้อรถใหม่
ทำงานทำงาน
พอดีเนาะ
ทำงานจุด
เอาเราคือบ่เอาตะสั่งมาสั่งนำ
ไป
โอ้รุ่นนี้สั่ง
เพิ่นจะเอาขึ้นรถอันนี้แล้วก็ไปสร้างเลย
โอ้
มันจังหมดถ่วมหลายเทื่อ
อันนี้ขายเป็นกิโลบ่
โอ้ขายเป็นกิโลนี่สั่งกิโล
กิโล25
ร้านของห้างไปถามแต่เขาให้กิโล10 บาทมันถือว่าเนาะ
10 บาทมาขายแล้วข่อย
เจ้า
ร้านของห้างให้ถือว่าเนาะกิโล10
ไปเจ้าไม่รถ
บาทเนาะ อันนี้ทั้งนี้ให้ราคาดีกว่าเนาะ
เพิ่นเลยว่า 25เลยว่าเอ้า25ก็เอา
เหล็กมันแพงเนาะ
อยู่หากับขายดิ
เด็กมันขึ้นเนาะช่วงนี้
เล็กขึ้น คือจะเป็น10 บาทเลยเนาะ
มันขึ้นหน้าบ้านฟิวเลยเนาะคน คือยังว่าล่ะ
เอา
แต่ไมโครใช้ได้5-6 ปีพี่สบายสบายเลย
นี่นะ
นี่
จอด
ไมโครบ่ค่อยได้ย่างเนาะ
ไม่ค่อยจอดนะ
ไมโครจอดไมโครหน่อยไปหาขุดท่อน้ำตัว
อืม
ถือว่าอะไร
แต่ไม่คู่ ไม่ครบครับไม่ครบไม่มีไม่มีหัก
ใบครบครับ ใบครบครับ
ใบครบครับใบครบ
ใส่ลืมครับใส่คือครับ
ไม่ลืมครับ
ใส่ลืม
ใส่ไปมาก็ลืมใส่แล้วครับ
ลืมใส่
ลืมใส่
เหยียบขาหล่อเนี่ยท่าน
เอาขึ้นได้บ่นี่
เจ้าคือว่าส่งเครื่องอยู่ไหนเพิ่นวะ
มันสิบ่สุดก่อนบ่ครับ
เฮ้ย
สิบ่สุดก่อนบ่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอา
ช่วงนี้นะเข้ายกเอายังไง
คนเขาก็ยก คนหลาย
แคปก่อน
โอ้คนหลายอยู่
มันซับเลยยกก้อน
คนเดียว
ลงในบ้าแบกแล่นออกป้าไว้
ว่าแต่เจ้าเก็บบาง วิทย์พอดี
เอาได้บ่
ดูสี
ปั๊บ สูสี
จับเลยแกเป็นคนนะ
แต่อยู่ ระวังสีแตกได้เด้อ
เอา
ปล่อยไฟ
พอแล้วว่าครับนี่ผมว่ามันสิบ่ได้แล้ววะ
เอาแล้วเนาะ ได้ไหม หรือเอาสุดเลยบ่
เริ่มขายกิน
เริ่มขายกินเป็นยังๆครับ
เป็นย่างเป็นย่างไปครับ
พอแล้วพี่
ขายโซ่ครับขายใบแท็กแล้วขายหยังมานี่มัน
จักสิขาย
ปากข้อ
เออไปเลย เหยียบผู้หญิงเนี่ยเอียงอยู่ข้างหน้า
ใบมันมีอยู่ด้วยถอดเอาไว้เดี๋ยวแถมพี่เดี๋ยวแถมใบ
เดี๋ยว
สามใบหรือสี่ใบวะ ถอดต่อโซ่เนาะสุดเทอะไร เฮ้ยมือดู เบิร์ดใส่ไล่นี่กับเบิร์ดเอา
อืม
แต่ข่อยเห็นเขาใส่ไล่
สองอัน
จับของก่อน
นี่ดิ เนี่ยเขา หมุนมาใส่
อย่าหมุนดูที่เรา
อย่าซูนอย่าซูนเจ้าอย่าซูน
เดี๋ยวอันนั้นมันจ่อว่าเดี๋ยวให้มันลงยอมได้ยังไงจะไปหมุนให้มันขึ้นเลย
เออ
เฮ้ยอะไรก็ยกตู้เลยเว้ย
เออ
ก็ยกตู้แล้ว
หลาย ยกจู
ตัวยังโอ้เนี่ย
ใส่น้ำเลย
น้ำมุกเยี่ยวถึงวัน
โอ้ได้ได้ตุ้งมัน เลยเลยเลย
เลยเลย
เลยแล้วซ้ายหน่อยพี่ซ้าย
เลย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 
ยาวเลยยาวเลย
ระวังหลัง ระวังหลังมียาวเลยครับยาวเลย
เฮ้ย
ยาวเลยครับ
อีกอีกอีก
เรียนเข้าไปเข้าโจมขึ้นแล้ว
อีก
เข้าเราไปขึ้นหรอก
อีกอีก
ลงขึ้นเลย
อีก อีกครับอีกอีกอีกไปทางขวานะ
ส้มเดี๋ยวบอก
เอาเลย
ส้นสีดังควก
ก็คือดาวหลอกมึง
เอา
เอาไปไล่ไหน
ลงเลยวะไม่ไร
เอามือหมุนไป
สมองสมองได้เงินละสมองเบลอเลย
อย่าหมุนวะ
เออ เออ
อ๋อ
เอาเรื่อยจัน ได้ได้
ได้เลยต้องไปเนาะ เราไปทางนี้ใช่ป่ะหรือเปล่า
ได้
กลางนู่นนะ
นี่แหละ
อย่างนี้เหรอ
เนี่ยไล่นี่แหละนี่
ทางนี้
ได้
เอา
ยู่ยู่ยู่ครับยู่ครับ
ไปอยู่เอา
ยูยู
ให้มันไปหนารถนี่
เอา โอ้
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 โอ้ยถลอกสีพาเครื่องโอ้
โห แบบนี้นี่ผมถอยไหมผมถอยหลังไหม
ไปวะ
งัดงัดเอาดีกว่างัดเอา
นี่จะเป็นคันใหญ่ครับ
แล้วเฝ้าครับอยากเขาเปลี่ยนใจให้เจ้า
อยากซื้อภาษีนะ
รู้
ตำฟังพี่เด้
อีกโอ้ตำกระโจกได้
พอ เอาแล้ว
เดี๋ยว ต้องมาทางผีบ่
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขายอะไร
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสมรถเกี่ยวครับ แล้วก็ไปซื้ออันใหม่